ขณะนี้เวลา 8:36 น.ครับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 453 ต้นทางจากสถานียะลาปลายทางสุไหงโกลก หรือขบวนรถท้องถิ่นที่ 453 เอาปาดไปหนึ่งครับ 453 ต้นทางจากสถานียะลาปลายทางสุไหงโกลก เที่ยวกำหนดเวลา 8:35 น.วันนี้ล่าช้ากว่ากำหนดเวลาครับ เสียงแบบนี้เป็นอาสตอมแน่ๆ นะฮะแต่ไม่รู้ว่าหมายเลขอะไรทำขบวน นะครับ 4149 หรือเปล่า อาจจะใช่นะฮะ โอเคเสียงแบบนี้ เดี๋ยวเราว้าไปตรงนู้นกันนะฮะไปครับ The local train number 453 from Yala to Sungei Golok Passenger by East Train Please clear platform number 1 ว้าววันนี้ อาสตอม 4149 ลูกรักแอดมินนะฮะโอ้โห สุดหล่อของแอดมินนะครับ 4149 อาสตอมหรือนะตอมหมายเลข 4149 ครับโอ้โห คันนำครับบชส510ฮะบชส324ครับบชส416ฮะบชส256ครับบชส296ฮะ
สิ่งของและสัมภาระ
บช สบพห52ครับ
ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ว่าวันนี้พ่วงบพห2 คันเลยนะฮะ บ พห38 ครับ
ต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
และท้ายดีครับปิดท้ายด้วยบชส464ครับ วันนี้พ่วงบพห2คันเลยเหรอ เนื่องจากวันนี้มาแปลกนะฮะ453เพราะปกติแล้วนะครับบพหจะมีเพียงคันเดียวนะฮะของ453แต่นี้น่าจะรับมาจากหาดใหญ่นะครับบพห38นะฮะ น่าจะพ่วงเสริมนะครับมาจากหาดใหญ่นะฮะบพห38นะครับ <coughs> 4149 ลูกรักคันโปรดของแอดมินนะฮะ สุดหล่อของแอดมินนะครับนะ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูริ้วสับเปลี่ยนของขบวน 452 บนรถกันนะฮะ วัน นะปชส 464 นะครับริ้วขบวน 452 นะฮะก่อนจะกลับเป็น45เอ้ยขออภัยริ้วขบวน 453 นะครับ ก่อนจะกลับเป็นริ้ว 452 นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูริ้วสับเปลี่ยนของขบวน 452 กันนะฮะ นะไอที่ว่าเขายิงหัวรถจักรนั้นข่าวจริงหรือข่าวปลอม
เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่อ่ะไม่รู้เรื่อง
เห็นมีคนบอกกัน
ได้เหรอ ไม่รู้เรื่องทีนี้เพิ่งทำงานวันนี้วันแรก
เหรอ เห็นบางคนบอกข่าวปลอมเบอร์ เราไปดูริ้วสับเปลี่ยนของ 452